สวัสดีครับ พบกับช่อง อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ก็คือขอเท้าความก่อนว่าเป็นหยังอ้าวคือมาเกิดมีเฮ็ดช่องนี้นะครับผม ช่องนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิดแล้วพ่อแม่ทางบ้านญาติพี่น้องทางบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติสนิทมิตรสหายหมู่คนรู้จักทางบ้าน ฮู้ว่า มีหมู่เป็นเภสัชตัวนี้มีลูกหลานเป็นเภสัชตัวนี้ไลน์มาถาม ทักมาถามโทรมาถามแต่ละมื้อถามแต่เรื่องคือกันเบิดนั่นล่ะถามว่าเลยเฮ็ดจั่งใดเราสิได้สื่อสารกับพี่น้องกับคนรู้จักทางบ้านเราแล้วก็หลายๆคนทางบ้านเราให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วนข้อมูลที่เป็นจริงนำไปใช้ได้นะครับ ก็เลยเฮ็ดเป็นช่องนี้ดีกว่าแล้วก็ใช้ภาษาบ้านเรานี่แหละสิได้เข้าใจง่ายๆยุคนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเล่นโซเชียลกันหมดแหละแต่บางทีก็จะว่าแชร์หยังกันมาก็เสียกันไปก็เอา จนลูกหลานปวดหัวพุ่นล่ะก็เลยเอาโอเค เฮ็ดแข่งกันกันดูคันจั่งใดก็ให้ลูกหลานล่ะแชร์ไปให้ญาติผู้ใหญ่เบิ่งเด้อว่าเนี่ยให้เชื่อถ้าบ่เชื่อก็จักสิว่าจั่งใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องฟ้าทะลายโจร คำถามหลักๆก็คือมันกินได้บ่ช่วงนี้มันป้องกันได้อีหลีบ่มันฆ่าเชื้อได้ติกินจั่งใดกินส่ำใดยี่ห้อใดดีต้องปริมาณเท่าใด เอาเป็นว่าผมสรุปเลยว่าถ้าบ่ติดเชื้อโควิดถ้าบ่มีผลติดเชื้อถ้าบ่ติดเชื้อ บ่ต้องไปกินเลยซื้อไว้ซื่อๆได้เพราะว่า เก็บตับเฮาไว้ดีกว่าเพราะว่าฟ้าทะลายโจรมีพิษต่อตับสูงเฮ็ดให้ค่าตับสูงได้ผมจะยกตัวอย่าง หมู่ผมนี่แหละช่วงเนี้ยเขาก็เรียกว่ารวมข้อมูลมาเว้าสู่กันฟังในกลุ่มเภสัชก็คือ มีหลายๆเคสป่วยโควิดแล้วบ่สามารถให้ยาฟาวิได้เพราะว่าค่าตับสูงเกินกว่ามาตรฐานที่สิให้ยาต้องนอนรอให้ค่าตับลงสู่ว่าภาวะปกติเพราะเป็นหยังถามย้อนหลังไปอ้าวเดือนที่ผ่านมากินฟ้าทะลายโจรมาทุกมื้อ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 เลยเฮ็ดให้ค่าตับมีปัญหาฉะนั้นซื้อเก็บไว้ได้ถ้าบ่มีอาการบ่ต้องไปกินถนอมตับไว้ใช้ยามจำเป็นณช่วงนี้ดีกว่า แล้วก็ต้องกินจั่งใดถ้ารู้จักคนรู้จักมีอาการถ้าติดเชื้อขึ้นมาต้องกินขนาดไหนตามข้อมูลของ กรมการแพทย์แผนไทยและ การแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเนาะเขาได้ให้แนวทางการใส่ยาฟ้าทะลายโจรก็คือ มื้อหนึ่งสำหรับคนติดเชื้อที่บ่แสดงอาการหรืออยู่ในกลุ่มสีเขียวต้องได้รับเอนโดกาเฟอไรด์180มิลลิกรัมต่อมื้อแบ่งให้กิน3มื้อ180มันจักเม็ด180มิลลิกรัมเอนโดกาเฟอไรด์มันเท่าใดคลิกเบิ่งข้างขวดตายบ่บาดนี่500มิลลิกรัม350มิลลิกรัมคำว่าเอนโดกาเฟอไรด์อยู่หม่องใดก็บ่มีงงแม่นบ่บาดนี่นั่นล่ะ งงต่อไป บ่ต้องกินก็คือถ้าฮู้จักคนติดเชื้อ ถ้ารู้ว่าไผติดเชื้อให้ถือขวดนี้ย่างไปหาร้านยาที่มีเภสัชกร เดี๋ยวเขาสิคำนวณให้ เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคร่าวๆเลยเปเปอร์ใหญ่ก็คือ ผงฟ้าทะลายโจร 6,000 มิลลิกรัม มันสิมีเอนโดกาฟาลาอยู่ 60 ประมาณ 60 มิลลิกรัม แล้วแต่ยี่ห้อ แต่บางยี่ห้อเขาจะมีค่าแล็บต่างหาก หรือว่าเขาวิเคราะห์ความเข้มข้นมาแสดงต่างหาก อันนั้นก็จะคำนวณอีกแบบนึง เอาเป็นว่าข้อมูลพวกนี้ถือไปหาร้านยา เดี๋ยวเขาสิคำนวณให้เองว่าไอ้ที่มีอยู่ในมือเฮาอ่ะยี่ห้อเนี่ยมันสิกินเท่าใด และอีกอย่างฟ้าทะลายโจรบ่เหมาะกับคนที่มีโรคประจำตัวหรือใช้ยาประจำตัวอยู่ บ่ว่าจะเป็นยาหลักๆก็คือพวกยาสลายลิ่มเลือด อันนี้อันตรายหลายห้ามกินฟ้าทะลายโจรเด็ดขาด ล่าสุดมีเคสรายงานเข้ามาว่าหมู่ผมนี่แหละอยู่โรงพยาบาลเขามาเว้าให้ฟังก็คือมีผู้ป่วยกินยาสลายลิ่มเลือดอยู่ปกติอยู่แล้ว แล้วก็เลยบ่รู้ไปกินยาฟ้าทะลายโจรมาเฮ็ดให้เลือดออกในสมอง ดีที่มาโรงพยาบาลทัน เพราะว่าฟ้าทะลายโจรมันไปลดการขับยาออก เฮ็ดให้ยาที่เฮากินประจำอยู่น่ะเป็นพิษขึ้นมา เลือดเลยออกในสมอง โชคดีมาหาหมอทัน ฉะนั้นย้ำอีกครั้ง บ่เป็นหยังอย่าไปกินเด็ดขาด ซื้อเก็บไว้ได้ สงสัยหยังย่างเข้าไปร้านยาที่มีเภสัชไปถามเบิ่งโลด เขามีข้อมูลให้แน่นอน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากแชร์แหน่เด้อ ถ้าเห็นว่าเป็นข้อมูลดีๆสิได้ส่งต่อข้อมูลให้พี่ให้น้องเฮาได้รับทราบ แล้วก็ใช้ฟ้าทะลายโจรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ถนอมตับเฮาไว้สู้กับโรคที่มันสิมาในเบื้องหน้าดีกว่าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ